สวัสดีค่ะ
เอาประฝนประฝนอยากเห็นกล้อง
เขาบอกว่าโผล่หน้ามาให้ดูซะดีๆ นี
ประฝนอยากเห็นกล้อ่ง
ป้าฝน
ปึ้
โอ้โห
ง
มีไฟด้วย
แซ่บมาก
ไฟไม่ได้เลยพี่
ขาตั้งใหญ่ไปหน่อย
เฮ้ย ไหนอะ
เอา
อ๋อ นี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีกี่รอบแล้วเนี่ย
สวัสดีทั้งวันเรานะ
พี่บอลนั่งไหมนั่งไหม
แล้วนี่เดี๋ยวลุกลุกไปข้างล่างได้ไหม
มีข้าวไหมอ่ะ
เออฝนเข้าหมดยังให้กูมอน
ข้าว
โอกาสหน้า ให้พี่มาหาใหม่
เออ
เออวีบีเกิน
อันนี้ขอไม้แบบแบบพอแบบ
อ๋อ
เอฟเฟกต์จะพุ่งไปเลยนะ
ทำทำ
คนเยอะมากเลยไม่รู้เน็ตล่มหรือเปล่าไม่รู้ออกไป
ลม
<laughs> มันว่าล่มแล้วนะ
สัญญายังแบบกึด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 อยู่เลย
ใช่ค่ะวันนี้หนูใส่เสื้อสีชมพู
โอ้โอ้โทษโทษโทษ
อุ้ย ตั้งใจ
โอ้ยโทษโทษโทษ
เขาทำร้ายหนูหนูให้ทัวร์ลงนะเนี่ย
เอาละเอาละ
นี่ค่ะ
เต็มตัวละ
พี่ม่อนนะคะเมื่อกี้ตะสวัสดีอีกแล้ว สวัสดีอีกแล้ว
สวัสดี
พี่ม่อน
ครับ
เมื่อกี้พี่ม่อนทำร้ายหนูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ม่อนแบบอุ้ยขอโทษอย่างเงี้ย
ก็ขอโทษแล้ว
วันนี้ไปส่องงานครับ
พี่ผิดอะไร
พี่ผิดไงที่พี่ตั้งใจ
ต้นข้าว ผมฝนก็ยากออกกล้องอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ต้องมา อยู่นั่นแหละดีแล้ว
อุ๊ย
มันก็ขยันตีนะ
ขอโทษค่ะ
อันนี้เอาไว้
ขอบคุณครับสวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สามพันยี่สิบเก้าคนค่ะนี่
โอ้โหข้าวอร่อย
ไม่เห็นไม่เห็น
เป็นอย่างนั้น
มีน้ำไหม ฝนมีน้ำไหมคุณม่อนไหม
นี่
มีมีมีน้ำ
ป้าจุ๊บแจงของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งวันจริง
วันนี้เราสวัสดีไปแล้วกี่คน
สวัสดีครับ
มาเมื่อไรก็สวัสดี
อ้าวพี่ม่อน
สวัสดีครับ
ตลกอ่ะพี่ม่อน
ไม่ต้องแพนมาแล้วล่ะ
อ้าวพี่ม่อน
สวัสดีครับ มันก็ขยันนะ
ต้นข้าวจะออดบอกต้นข้าวขี้โมจริงเปล่าลุงออส
จริงจริงเมื่อกี้ถามว่าต้นข้าวไหนโมอยู่ในรถไม่ง่วงนอนเขาบอกว่าต้นข้าวง่วงนอน
ลุงออสทำไมพูดแบบนี้กับหนูล่ะ
ก็เรื่อง
หนูหนูอยู่ข้างนอกไปดูเรื่องซับไปลำวงกับพ่อออสอยู่ค่ะพ่อออสโฟเอส
เปิดประตูนี่
เขาบอกว่าอย่าแกล้งพี่ม่อน สงสารพี่ม่อน สวัสดีอีกแล้ว
น้องเลยปะน้อง
ไม่ต้องแพนแล้วล่ะ
ป้าน้องอ่ะป้าน้องป้าน้อง เอาใจ
ค่ะ
อ้าวอีกคนหนึ่งพี่ม่อน
สวัสดีครับ
อ้าวลุงออสเขาบอกเน็ตสะดุด
สะดุดใช่ไหม คนมาเริ่ม
รับรางวัลเดินช้าๆหน่อยลูกป้าแจงล่มเขาบอก สวัสดีค่ะหูสามพันคนแล้วว่าลุงออสมันสวัสดีบ่อยจัง
โอ้ เออทำไมอ่ะ